เม่เกตุโพสต์หลังมีกลุ่มคนเข้ามาหน้าบ้านกลางดึก ล่าสุดดูเหมือนว่าครอบครัวนี้ต้องเจอกับเรื่องรุนแรงมากขึ้น เมื่อเม่เกตุได้ออกมาโพสต์คลิป ถูกกลุ่มคนปริศนาขับรถมาตะโกนด่าถึงหน้าบ้านกลางดึก พร้อมลงแคปชั่นว่าเมื่อช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาที มีบุคคลที่ไม่ประสงค์ดี ได้ด่าหน้าบ้าน แต่โชคดีที่ในหมู่บ้านมีกล้องวงจรปิด ได้เห็นและได้ยินชัดมาก ให้ติดต่อกลับภายในวันพรุ่งนี้ มิฉะนั้นจะดำเนินการตามกฎหมาย มาหลายคน มีคนในบ้านเป็นสิบคนเขายังกล้าเลย รู้สึกไม่ปลอดภัย มีป้ายทะเบียนแล้ว แต่เก็บไว้ก่อน พรุ่งนี้ปล่อยเลขป้ายแน่นอน ซึ่งต่อมาหนุ่มยิวแฟนหนุ่มของสาวเจนนี่ ยังเข้ามาคอมเมนต์โพสต์ของแม่ด้วยว่า รับไม่ได้เลยมาบุกบ้านผู้อื่นในยามวิกาลแบบนี้ ไม่ตกใจนะตัวเอง หาตัวไม่ยากกล้องจับไว้ได้ทุกมุม นอกจากนี้แฟนคลับของสาวเจนนี่ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงคลิปดังกล่าวกันเป็นจำนวนมาก